พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงนะครับ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาปรุงอาหารปรุงเมนูที่มีส่วนประกอบหลักที่เป็นแหล่งโปรตีนสูงทีเดียวครับและก็เป็นส่วนประกอบที่มีติดทุกบ้านทุกครัวเรือนอย่างแน่นอนนั่นก็คือไข่ไก่ครับ พูดถึงอาหารนะครับที่มีไข่ไก่เป็นส่วนประกอบต้องบอกว่าเยอะมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นหรือแม้แต่ของหวานเรียกว่าทุกสัญชาติเลยนะครับต้องมีเมนูที่มีไข่เป็นส่วนประกอบครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะสร้างสรรค์เมนูไข่ให้เป็นทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับกับเมนูที่ผมขอเรียกว่าเมนูไข่ไม่จำกัดจะหลากหลายไม่จำกัดขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปพบกันในครัวเลยดีกว่าครับ การรับประทานไข่ไก่ทั้งฟองนะครับแน่นอนว่ามีประโยชน์แน่ๆเพราะว่าเป็นแหล่งที่มาของโปรตีนนะครับแต่สำหรับบางคนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลอยากจะลดปริมาณการบริโภคไข่แดงนะครับก็สามารถทำได้ครับเมนูไข่ไม่จำกัดเมนูแรกในวันนี้ของเรานะครับเอาใจคนที่ชอบรับประทานแต่ไข่ขาวอย่างเดียวครับกับออมเล็ตไข่ขาวไส้ผักโขมครับก่อนอื่นนะครับสำหรับผักโขมที่พลใช้เป็นผักปวยเล้งนะครับเราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนครับแล้วก็ตัดส่วนที่เป็นรากตรงนี้เนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยทิ้งครับนำผักปวยเล้งไปลวกในน้ำร้อนใส่เกลือเล็กน้อยนะครับโดยให้ส่วนก้านที่เป็นส่วนที่หนาลงไปในน้ำร้อนก่อนนะครับลวกประมาณครึ่งนาทีครับแล้วก็ค่อยเอาออกมาล้างด้วยน้ำเย็นบีบน้ำส่วนเกินออกแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆครับ หั่นเรียบร้อยแล้วพักไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปผัดแล้วนะครับใช้น้ำมันรำข้าวครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ คุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าเมนูนี้มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเพราะว่านอกจากผักโขมแล้วพลมีนี่นะฮะหอมแดงด้วยครับเราซอยเป็นสไลด์เล็กๆแล้วก็มีเห็ดหอมครับเห็ดหอมเมนูนี้เราใช้เป็นเห็ดหอมสดนะครับก็ซอยเป็นแผ่นบางๆเท่านี้นะครับและก็เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนนะครับเราก็จะใส่เห็ดหอมแล้วก็หอมแดงลงไปผัดนะครับซึ่งน้ำมันรำข้าวเองก็มีสารอาหารแล้วก็มีวิตามินอยู่มากมายเช่นเดียวกันนะครับทั้งโอริซานอลไฟโตสเตอรอลและก็วิตามินอ e อีกด้วยนะครับน้ำมันร้อนแล้วครับก็ผัดให้หอมแดงแล้วก็เห็ดหอมสุกดีใส่ผักปวยเล้งตามลงไปครับปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทยผัดให้แห้งลงเล็กน้อยแล้วก็ตักออกมาพักไว้ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะหรี่ไฟลงต่ำๆเลยครับคุณผู้ชมกระทะของเรายังร้อนอยู่ก็ให้เขาอุ่นแบบเบาๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ลดไฟฮะ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะครับเพิ่ม ในการทำไข่ขาวออมเล็ตเนี่ยนะครับ เราจะทำให้เขาฟูก่อนนะครับเราใช้ไข่ขาวแค่2ฟองนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ปรุงรสนิดนึงก็ได้นะครับตามใจชอบ เกลือนิดนึงแล้วกัน เราตีให้ไข่ขาวของเราฟูแค่ตั้งยอดอ่อนนะครับไม่เอายอดแข็งนะครับเขาเรียกว่า soft peak นะครับหมายถึงว่าไม่ต้องฟูมาก พอแล้ว แค่นี้ครับยังเป็นน้ำๆอยู่ หลังจากนั้นนะฮะใส่ลงในกระทะครับ ถ้าเผื่อเราไม่ตีนะครับออมเล็ตมันจะออกมาเนื้อแบบแน่นๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ อาจต้องใช้ไข่ถึง4ฟอง5ฟองนะครับหลังจากนั้นเราก็คอยให้ไข่สุกดีนะครับไม่ใช้ความร้อนสูงสาเหตุเพราะอะไรฮะเพราะว่าเห็นแล้วนะฮะว่ามันค่อนข้างจะหนาถ้าเกิดใช้ความร้อนสูงเดี๋ยวมันจะไม่สุกเอาครับ สักครู่หนึ่งนะครับเราก็ เนี่ยฮะ ใส่เครื่องของเราลงไปได้นะครับเดี๋ยวเราจะพับเป็นครึ่งไข่ข้างบนก็จะค่อยๆเซตตัวทีละน้อยทีละน้อยนะครับประมาณ3นาทีนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะพับไข่เนี่ยครับ เข้าหากันครับ ในลักษณะที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับคุณผู้ชมเหมือนขนมถังแตกนะฮะ แล้วก็ทำความร้อนต่ออีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยนะฮะ ง่ายใช้เวลาไม่นานแล้วก็ดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลนะครับแล้วพลเคยได้ยินมาว่าคนที่เพิ่งผ่าตัดหรือมีปัญหาเรื่องแผลอะไรเงี้ยนะครับอยากให้สมานกันเร็วๆเขาบอกต้องทานไข่ขาวเยอะๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากแล้วกันนะครับครับผมและนี่ก็เป็นเมนูแรกของในวันนี้กับเมนูไข่ไม่จำกัดของเราออมเล็ตไข่ขาวไส้ผักโขมครับ อยากจะทำไข่กระทะนะครับแต่ขอเป็นไข่กระทะแบบเข้าเตาอบแทนละกันเป็นเวอร์ชันที่ดีต่อสุขภาพขึ้นมาหน่อยโดยที่ว่า เราจะทำทานกับสาหร่ายวากาเมะสาหร่ายวากาเมะมาในรูปแบบแห้งๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะครับเวลาที่เราจะใช้นะครับแช่น้ำแป๊บเดียวบวมฮะไม่นานครับประมาณสัก2 นาทีนะครับผมจะเอาสาหร่ายตัวนี้ไปผัดให้หอมดีนะครับแล้วก็ใส่ถาดอบใส่ไข่ลงไปอบเพียงแค่ว่าไข่ขาวสุกและไข่แดงยังเป็นยางมะตูมอยู่นะครับและเมนูนี้ก็มีชื่อว่าไข่อบสาหร่ายวากาเมะครับแป๊บเดียวก็พองแล้วนะครับ อุ่นกระทะให้ร้อนเวลาทำอย่างเงี้ยนะฮะต้องบอกว่าสไลด์วากาเมะเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กระทะสเตนเลสมันจะติดค่อนข้างง่ายปลอดภัยที่สุดเราใช้กระทะ non-stick เนี่ยแหละครับน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับเวลาที่เราหากระทะ non-stick มาใช้ที่ครัวเรือนในบ้านคุณผู้ชมเลือกที่เขาเคลือบมาหลายๆชั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดสมมุติว่ากระทะถูกๆเคลือบมาบางๆผัดไปผัดมาเนี่ยครับตัวเคลือบก็หลุดออกมาทานเข้าไปไม่ดีนะฮะอันตรายมากเอาแล้วล่ะ พองแล้วนะครับ ผมสะเด็ดน้ำออก หลังจากนั้นซอยหอมแดงครับ พอใช้ได้แล้วนะฮะ สาหร่ายใส่ลงไปครับ ไม่ต้องผัดมากมายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟอีกปรุงรสด้วยพริกไทยนิดเดียวครับ เกลือ แล้วก็ใส่ครีมลงไป โชยุเล็กน้อยพอครับใส่กระเทียมครับต้องบอกว่าไม่ได้ผัดอะไรมากมายนะฮะแค่คนๆนิดนึง พอแล้วครับแค่นี้ฮะ เกลี่ยให้ทั่วๆเข้ากันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราจะเข้าเตาอบอีกจัด location นิดหนึ่งนะครับอยากให้ไข่แดงลงตรงไหนนะฮะไข่2ฟองแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นขนาดพอดีประมาณ1คนทานนะครับแล้วก็นำเข้าอบครับอบแล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่าคุณผู้ชมต้องการให้ไข่แดงสุกหรือว่าไข่แดงยังเป็นยางมะตูมอยู่สำหรับพลชอบแบบที่ยังเป็นยางมะตูมอยู่นะครับพลจะใช้เวลาทั้งหมด8นาทีครับ เอาแบบนี้แหละครับที่ไข่แดงยังไม่ต้องสุกมากกำลังน่ารับประทานครับทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ที่สำคัญถ้าเผื่อคุณผู้ชมจะลองสังเกตดูเมนูนี้คนที่รับประทานมังสวิรัติก็สามารถรับประทานได้เช่นกันครับและนี่ก็คือไข่อบสาหร่ายวากาเมะ เมนูไข่เมนูนี้นะครับมีพาสต้าครับและที่สำคัญสามารถรับประทานเป็นอาหารเช้าได้ด้วยเมนูนี้ก็คือพาสต้าหน้าไข่อบในมะเขือเทศครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะเปิดเตาอบไว้ก่อนที่180 องศาเซลเซียสครับต้มน้ำพอเดือดดีก็ใส่เกลือเล็กน้อยใส่เส้นพาสต้าแบบข้อต้มให้ al dente ใช้เวลาทั้งหมด9นาทีครับพอครบเวลาก็นำออกมาสะเด็ดน้ำแล้วล้างด้วยน้ำเย็นพักไว้ สำหรับมะเขือเทศที่เราจะเอามาใส่พาสต้าเข้าไปอบนะครับลูกใหญ่ๆเลยดีฮะอย่างเงี้ยครับเราหั่นด้านบนออกนะครับเป็นเหมือนฝาครับลักษณะอย่างนี้ครับเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะเราจะเอาเข้าไปอบด้วยเหมือนกันส่วนด้านในนะครับเราจะคว้านไส้เขาออกครับ นอกจากพาสต้าที่เราจะใส่ลงไปแล้วนะครับเราจะปรุงรสพาสต้าด้วยครับปรุงรสด้วยอะไรด้วยซอสเพสโต้นะครับปกติแล้วเพสโต้เนี่ยคืออะไรครับเขาก็คือโหระพาอิตาเลียนนะฮะคือ pine nut เมล็ดแบบนี้เนี่ยนะครับมีน้ำมันมะกอกมีกระเทียมมีพาร์มาซานชีสไปปั่นทุกอย่างให้เข้ากันต้องบอกว่าส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นผลิตผลที่มาจากบ้านเราเลยนะครับนอกจากกระเทียมสักอย่างเดียวเพราะฉะนั้นว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะฮะแล้วก็ได้รสชาติแบบอิตาเลียนแท้ๆผมแนะนำว่า ไม่ต้องทำเองนะครับซื้อเอาละกันเราก็นำซอสเพสโต้นะครับมาคลุกกับพาสต้าที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็ใส่ลงไปในมะเขือเทศ ตอกไข่ใส่ลงไปครับ ก่อนเข้าอบนะฮะผมหยอดเพสโต้ไปข้างๆอีกเล็กน้อย เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็นำเข้าอบนะครับเป็นเวลาประมาณ10นาทีครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับ เพราะว่า เราให้ไข่ขาวเนี่ยครับยังยุ่มๆอยู่เนี่ยนะครับอร่อยที่สุดครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับเวลาที่เรานำมะเขือเทศไปอบแล้วเขาโดนความร้อนเนี่ยเนื้อของมะเขือเทศเนี่ยจะมีรสที่ดีขึ้นอีกนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่สามารถเป็นอาหารเช้าได้แล้วก็มีส่วนประกอบของไข่ด้วยนะครับกับพาสต้าหน้าไข่อบในมะเขือเทศครับ เอาละครับเมนูไข่สไตล์อินโดนีเซียนะครับเมนูนี้เนี่ยง่ายฮะเขาจะทำเป็นแผ่นเหมือนแป้งปอเปี๊ยะแป้งเครปบางๆนะครับโดยที่ว่าทำจากไข่ล้วนๆเลยนะครับแต่จุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับก็คือซีอิ๊วหวานสไตล์อินโดนะครับซึ่งเขาจะมีรสชาติเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาในบ้านเราหาซื้อยากนิดหนึ่งเราทำเองก็ได้นะครับเมนูนี้มีชื่อว่าเครปไข่อินโดนีเซียนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวซีอิ๊วก่อนแล้วกันนะครับไม่ยากอะฮะ เป็นรสชาติอาจจะไม่เหมือนเขาเป๊ะแต่ก็อร่อยแบบเรานะครับผมใช้ซีอิ๊วดำนะครับผมจะเอาไปเคี่ยวนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือใส่น้ำลงไปเล็กน้อยแล้วกัน ปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูครับแล้วก็เพิ่มความหอมนะฮะบุกกระเทียม นิดหนึ่งนะฮะใส่ลงไป แล้วก็ ขิงซอยเป็นแว่นๆนะครับใส่ลงไปด้วยอยากจะให้เขามีกลิ่นของสมุนไพรนะครับผมใส่เป็นอบเชยก้านอบเชยก้านเนี่ยต้องบอกว่าเขามีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็จะเพิ่มความหอมให้ซีอิ๊วของเรา บางทีถ้าเกิดคุณผู้ชมเสิร์ฟกาแฟแล้วอยากให้เก๋ๆเนี่ยนะครับให้อบเชยเป็นที่คนก็ได้นะครับอ่ะใส่ลงไปด้วยใบกระวาน 1ใบครับคนให้เข้ากันดีนะครับ แล้วก็เอามาตั้งไฟอ่อนๆนะครับเราอยากให้เขาเคี่ยวเป็นนานๆเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเครปนะครับเราใช้ไข่ไก่4ฟองครับแล้วก็ไข่ขาว2ฟองครับใส่ซีอิ๊วขาวปรุงรสลงไปเล็กน้อยแล้วก็ตีให้เข้ากันตั้งกระทะนอนสติ๊กนะครับพอร้อนดีก็ใส่น้ำมันลงไปแค่บางๆตักไข่ลงไปประมาณเศษ1/4ถ้วยตวงครับแล้วก็กรอกให้เป็นแผ่นบางๆทั่วกระทะพอสุกดีก็กลับด้านทำซ้ำจนหมดครับ สำหรับตัวไส้นะครับเราก็มีอกไก่ต้มสุกนะครับนี่ซึ่งพลต้มมาเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการต้มง่ายๆครับคุณผู้ชมใส่น้ำลงในหม้อใส่อกไก่ลงไปตั้งแต่น้ำยังเย็นอยู่เลยนะครับแล้วก็ตั้งไฟพอน้ำเดือดปิดฝาแล้วก็ปิดไฟคอยจนอุณหภูมิน้ำเนี่ยนะครับหายร้อนไก่ก็จะสุกพอดีครับแล้วเราก็เอาไก่ขึ้นมาพักให้เย็นนะครับหลังจากนั้นเราก็เอามาฉีกเป็นเส้นๆนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพริกหวานมีแตงกวามีแครอทซึ่งทุกอย่างเราก็นำไปซอยเป็นเส้นเล็กๆครับ ซีอิ๊วนะฮะที่เราทำไว้ก็ข้นแล้วนะครับกรองทุกอย่างออก รสก็จะออกมาหวานหอมนะฮะจะไม่เหมือนกับซีอิ๊วที่เราซื้อมาทันทีโดยยังไม่ปรุงนะฮะ สุดท้ายนะครับก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปนะครับผมให้ด้านเรียบเนี่ยนะครับอยู่ด้านในด้านที่มี texture อยู่ด้านนอกนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็แปลกหูแปลกตาใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยครับ เนื้อไก่ แตงกวา แครอทซอยพริกหวานนะครับจะสังเกตนะฮะว่าเครื่องก็ล้วนเป็นผักทั่วๆไปที่เราหาได้ง่ายๆถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะใส่ผักอะไรง่ายๆอย่างอื่นลงไปที่เรามีติดบ้านก็ เลือกที่ชอบได้เลยนะครับ เสิร์ฟกับผักสลัดที่คุณผู้ชมชอบนะฮะวันนี้ผมเสิร์ฟกับ watercress นะครับเพิ่มสีสันให้สวยงามนะฮะเวลาที่เราจะรับประทานเราก็เสิร์ฟกับซีอิ๊วนะครับที่เราปรุงรสไว้หรือว่าจะพรมๆลงไปเลยก็ได้นะฮะเชื่อไหมครับว่าเมนูนี้เนี่ยคนอินโดเขารับประทานกับข้าวสวยครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูไข่ที่ผมนำฝากนะครับกับเครปไข่อินโดนีเซียครับ Bread and Butter Pudding นะครับเป็นของหวานคลาสสิกเลยที่ใช้ขนมปังมาเป็นส่วนประกอบนะครับซึ่งวันนี้พลจะทำในอีกรสชาติหนึ่งซึ่งเป็นรสชาติที่คนอเมริกันเขาเป็นที่นิยมนะครับรสชาตินี้เขาเรียกว่า PBJ PBJ ย่อมาจากอะไรนะครับ Peanut Butter กับเจลลี่ครับซึ่งวันนี้ผมจะเอา Bread and Butter Pudding มารวมกับ PBJ นะครับจะเป็นพุดดิ้งที่เรานำมาฝากกันชื่อว่าพุดดิ้ง PBJ ครับเตรียมถาดอบที่มีความจุขนาด 2 ถ้วยครึ่งนะครับทาเนยบางๆแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับและสำหรับขนมปังนะครับผมใช้ขนมปังแบบที่ไม่มีขอบทำให้เราไม่ต้องเสียเวลามาตัดขอบขนมปังนะฮะเราใช้ทั้งหมด 8 แผ่นนะครับโดยจะแบ่งเป็น 4 คู่ 2 คู่แรกทาด้วย peanut butter ทาหนาๆได้เลยครับแล้วก็ประกบกัน อีก 2 คู่ใช่ไหมฮะก็ต้องทาด้วยแยมราสเบอร์รี่นะครับเวลาที่เราทานราสเบอร์รี่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าราสเบอร์รี่เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันอิ่มตัวไม่ต้องกังวลเรื่องโซเดียมคอเลสเตอรอลนะครับแล้วเขาเป็นแหล่งที่ดีของวิตามิน K วิตามิน C แล้วก็ไฟเบอร์ด้วยปกติแล้วเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านเราเนี่ยราสเบอร์รี่ไม่ได้เป็นผลไม้เมืองร้อนนะครับแบบบ้านเราดังนั้นแบบสดหาทานยากใช่ไหมครับเราก็อาจจะต้องทานแบบที่เขาถนอมมานะครับนั่นก็คือเป็นแบบแช่แข็งเป็นแบบแยมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้เราใช้แยมราสเบอร์รี่เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คุณค่าดีๆด้วย อ่ะทาแยมราสเบอร์รี่ลงบนขนมปังครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทาด้วยเนยบางๆอีกทีที่ด้านนอกทั้งหมดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆจัดลงในถาดอบที่เราเตรียมไว้ครับ เอาละครับส่วนของขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมเปิดเตาอบไว้แล้วครับที่160 องศาเซลเซียสนะครับเราใช้ไข่ไก่ซึ่งเป็นไข่ทั้งฟองนะฮะ2 ฟองครับ อีกฟองหนึ่ง ใช้แต่ไข่แดงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแยกไข่ขาวเอาไว้นะครับไม่เอาไข่ขาวครับนี่ครับไข่แดงอย่างเดียวแล้วก็น้ำตาลทราย ตีให้เข้ากันก่อนนะครับ ไม่ต้องฟูนะครับแค่ละลายดีก็พอแล้วตามด้วยครีม นม แล้วก็กลิ่นวานิลานะฮะเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้ตัวคัสตาร์ดนะครับเราก็ใส่ลงไปในนี่แหละครับขนมปังนะครับที่เราเตรียมไว้ ในขั้นตอนนี้นะครับหลังจากที่เราใส่ตัวคัสตาร์ดลงไปแล้วแนะนำนะครับให้เราพักเขาไว้เฉยๆประมาณ15 นาทีก่อนครับสาเหตุเพราะอะไรครับเราต้องการให้ตัวขนมปังเนี่ยดูดคัสตาร์ดเข้าไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะนำไปทำให้สุกดีในเตาอบครับ ก่อนอบนะฮะเราอยากให้ด้านหน้าสวยๆหน่อยเอาน้ำตาลทรายที่แบบว่าเขาทำเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ โรยหน้าเอาแล้วล่ะครับเสร็จแล้วนะครับเวลาที่เราอบเนี่ยฮะเราจะใส่น้ำร้อนลงไปด้วยนะครับใส่ให้มีความสูงประมาณ ครึ่งหนึ่งของถาดอบของเรานะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้ภาชนะตัวนอกเนี่ยผมเลือกที่มันมีหูนิดหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวจะจับลำบากนะครับ เข้าเตาอบครับ160 องศาคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าผมจะวางไว้ที่ค่อนข้างจะ ถาดต่ำนิดนึงนะฮะสาเหตุก็เพราะว่าไม่อยากให้ใกล้ไฟบนมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวสีจะเข้มเกินนะครับทั้งหมดนะครับเป็นเวลา 45 นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราส่องลงไปเนี่ยนะฮะก็จะมีขนมปังทั้งที่เป็นไส้ราสเบอร์รี่เป็นไส้ peanut butter นะครับสลับสับกันอยู่นะครับเราก็ค่อยๆยกออกมาครับ ผมต้องบอกว่าสำหรับ พุดดิ้งขนมปังนะครับเราจะทำซอส วานิลาซอสราดก็ได้นะครับแต่บางทีถ้าเผื่อสมมติว่าเราขี้เกียจที่จะต้องทำซอสแล้วเราอยากจะทานอะไรที่มีหลายๆอุณหภูมินะครับเราก็สามารถทานอุ่นๆกับวานิลาไอศครีมได้เหมือนกันเพราะคุณผู้ชมคิดออกไหมฮะเวลาวานิลาไอศครีมเขามาโดน ของหวานที่ร้อนๆเขาก็จะละลายขึ้นมานิดนึงก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับวานิลาซอสนะครับเรียบร้อยแล้วครับและก่อนเสิร์ฟนะฮะโรยด้วยไอซิ่งบางๆนะครับไม่ต้องหนามากแล้วก็แต่งด้วยลูกราสเบอร์รี่ครับผมแค่นี้เองครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบของไข่หวานๆสวยๆงามๆแล้วคุณผู้ชมน่าจะหลงรักนะครับกับพุดดิ้งขนมปัง PBJ ครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
และทั้งหมดที่ผ่านมาใน2วันนี้ก็คือเมนูไข่ไม่จำกัดเห็นไหมครับว่าการทำอาหารบางที ingredient ส่วนประกอบง่ายๆที่เรามีติดครัวก็สามารถนำมาดัดแปลงและก็สร้างสรรค์เป็นเมนูแปลกๆใหม่ๆได้มากมายลองเอาไปทำดูนะครับในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันลองติดตามชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ